สวยมาก What is this pet name?
Turn left.
Lake Lanier.
Then at the roundabout, continue on West Bank Park.
Lake Lanier.
West Bank. Have to pay for enter or no?
Mm, I don't know.
จะพามาตกปลานะคะวันนี้
Closed at ten.
ปิดเปิดเจ็ดโมงเช้าปิดสี่ทุ่มแล้วก็ เหมือนจะเป็น
Continue straight. Then turn right on West Bank Park.
สวนสาธารณะแล้วก็เป็นทะเลสาบ คนจะชอบมาตกปลา
Oh, per vehicle, five dollars. Annual pass,
มีค่าเข้าด้วย
five dollars.
ห้าดอลลาร์ Have to take หมาเข้าไม่ได้ Dog cannot ออกบัตร Pay credit card เนี่ยวันนี้ก็ขับรถกันมาประมาณครึ่งชั่วโมงจากบ้านนะ ที่เราอยู่นี่ก็จะเป็นที่จอร์เจีย แล้วก็จะพาไปชมบรรยากาศสวยๆ แล้วก็ตกปลานะ ดูขับรถผ่านมานี่บรรยากาศดีมาก มีคนแบบมาถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เข้ามาชมวิดีโอก็กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ก่อนนะคะ นี่ก็จะพาดูรอบๆนะคะ มีคนเอาเต็นท์มาตั้งด้วยมาแบบทำอะไรกิน นี่ คนมาเล่นน้ำก็มีนะ เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน Where can fishing?
Anywhere.
Just somewhere little bit quiet maybe good. Can go inside or not?
You want to fish on this side or the West Bank Park? I think this is the dam here.
Okay, can try. Yeah.
Or up here even too.
Here have pet for sit. มีที่นั่ง Just somewhere go down easy.
Down there?
Possible?
Looks good.
Yeah, good, quiet. Not.
No, I don't want to jump in the water either. Bread? Just one piece.
นี้ใช้ขนมปังใส่นะคะ จะเอาเป็นปลาตัวเล็กๆมาตก บรรยากาศดีมาก ต้นไม้แบบเหมือนไปตกปลาอยู่แบบบรรยากาศแบบเขาค้อนะ สวยมาก Be careful มีแบบเตาปิกนิกนะ ใครมาแบบอยากปิกนิกนี่มีเตาให้ด้วย แล้วก็มีเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้นี่นั่งเยอะเลย มาตกปลานี่แบบบรรยากาศวันนี้ก็ประมาณน่าจะสิบเจ็ดสิบแปดองศานะ วันที่เรามาถ่ายกัน เย็นๆอยู่ อันนี้ซื้อมาจาก Lazada ซื้อมาจากประเทศไทยเลย หอบมาด้วย <laughs> อุ้ย be careful
Where's the
ไปก็มัดเชือกอย่างนี้ไว้ พอมัดเสร็จแล้วก็จะโยนลงไปนะคะ แล้วก็รอปลาตัวเล็กๆมันมาเข้าข้างในอันนี้
Isn't it strong enough? So.
Look look strong enough. Be careful. Touch. Be careful. หนึ่งสองสาม
Maybe not long enough. Yeah, not really. <laughs> Not long enough.
ก็จะมีคนที่เขาแบบเอาเรือมาแบบออกมาตกปลาได้ด้วยนะคะ เรือมาได้ด้วย ลมก็จะแรงนิดหน่อย ตอนนี้ก็รอให้ปลามาเข้า อ่า แหที่เรา ค่ะ ไอ้กับดักที่เราเอาลงไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเริ่มตกปลากันแล้ว ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะวันนี้ที่นี่ก็เพิ่งมากันครั้งแรกเลย โน้นก็มีคนตกอยู่นะหนึ่งคน Show what you will use today.
Use this probably.
อ่า show อ่าดูนะคะว่าวันนี้จะโชคดีได้ปลากัน หรือเปล่า
Start with this.
อุปกรณ์เยอะมาก เต็มกระเป๋า ทะเลสาบแบบน้ำใสมากเลยนะคะ ดูน้ำแบบมีแบบออกเขียวๆเหมือนน้ำทะเลเลยนะ ถ้าเห็นแบบจริงๆ บรรยากาศแบบชิลมากเลยนะคะ ห่างจากเมืองก็ไม่ไกลนะ แต่ว่าแบบคนมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ที่นั่งอะไรอย่างนี้นี่ไม่มีคนนั่งเลยนะ ตรงที่เราอยู่ก็ตรงนี้อยู่กันสองคนเลย มีเรือพานักนักท่องเที่ยวตกปลาด้วย บรรยากาศที่ตกปลานะแบบโหเย็น แล้วก็บรรยากาศแบบต้นสนเยอะอย่างงี้นะ สวยมาก ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ มาเพิ่งมาถึงอเมริกาไม่กี่วันนะ แล้วเราก็จะไปแบบยังไม่ได้ไปไหนกันมากเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ทำคลิปห่างๆหน่อย
We didn't get any fish today. Water is still very cold. It's early yet, but very nice.
Yeah,
อากาศดี Weather's nice.
very beautiful place.
And we go look later, we'll go look at campgrounds on this lake.
วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปขับรถเล่นกันแล้วนะคะ เพราะว่าตกปลาไม่ได้ ไม่มีปลา <laughs> แต่บรรยากาศดีมาก ก็อาจอาจจะเพราะแบบอากาศหนาวนิดหน่อยนะคะ ปลาเลยแบบไม่มากิน เดี๋ยวจะไปถ่ายชมบรรยากาศตรงสถานที่เขามาแบบตั้งแคมป์มานอนกันให้ดูนะคะ Have some tip. โอ้ย
Got fish.
เออ Have
Some.
สามนี้จะเอาไปเป็น
Time to go fish.
Oh yeah. Next time, we will clip the keys onto the bag so we won't lose them. Okay?
โอเค
I'll do that. This is a big lake. Not as big as Lake Michigan, but big lake. It's actually a river. It's just a river with a dam. It's the Chattahoochee River that's been dammed up to make Lake Lanier.
Have many small fish.
Yeah, those fish were still there eating that bread. But that's the Chattahoochee River, same river that goes by our house.
Mm. Where we going?
Going to the Shoal Creek Campground.
จะไปดูที่ตั้งแคมป์กันนะคะว่ามีแบบ
This might be it.
มีที่ตั้งแคมป์แบบใกล้ๆน้ำนะ สวย
You know what? This is, oh yeah, this is it. It's the same campground. Same campground.
อันนี้ก็จะเป็นที่ที่เขามาแบบตั้งแคมป์กันนะคะ จะเป็นแบบพวก motorhome อะไรอย่างเงี้ยมาแบบเยอะเลยนะ คนก็มาเที่ยวที่อเมริกานี่เขาจะแบบฮิตมากเลยนะแบบ motorhome แบบนี้ มา motorhome แล้วก็มาตกปลาได้ด้วย ถ้าไม่เอารถมาก็เอาเต็นท์มาก็ได้นะคะ ที่ตั้งแคมป์เขาก็จะมีแบบมีห้องน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าเข้าไม่ได้ ต้องใส่รหัส Maybe this place far from people, not many people come. Just
Star.
กวางเยอะมาก เห็นเต็ เรื่อยๆเลย ที่นี่เขาห้ามล่าสัตว์
See, up there, up top.
เออ yeah I see.
See.
มีแบบกวางแบบ
หนึ่งสอง
อุดมสมบูรณ์มาก
สามสี่ I don't like these sites because they're way too up, too high above the water.
Yeah. เจอน้องกวาง กวางก็มองว่าเรามองอะไร กลัวแล้ววิ่งแล้ว โอ้ อันนี้เจอกวางด้วย Your eyes very good. I not see. ใหญ่มาก เมื่อกี้ที่เราไปตกปลา เราจะไปนั่งกันอยู่ตรงนู้นนะคะ ไปตก We go over there for fishing. เราที่เราไปตกปลามาตรงนู้นนะ เรา can go down.